หอบเอาความฝันมาจอดอยู่หลังฮ้าน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเบารถมาส่ง ให้ได้พบพ้อกับพ่อหัวหน้าวง ทั้งดีใจ ห้องยืนงง พอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ เสียงปรบมือสวดๆ ค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ
สวัสดีค่ะ เพชรแสงตะวัน ABJ มาแล้วจ้า สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋ง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ มื้อนี้สิมาเว้าข่าวของเจ้าของ เพชรแสงตะวัน ช่องเพชรแสงตะวัน ABJ นะคะ แอดเพ็ญได้ลงคลิปน้องอุ๋งอิ๋ง ณ ตอนนี้แอดเพ็ญก็คือบอกว่าเกาะติด เกาะติดน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ มาเกาะกระแสน้องนี่ละ ก็แอดเพ็ญยังบ่ฮอด 4,000 ชั่วโมง บ่เป็นหยัง แอดเพ็ญก็เริ่มต้นที่น้องอุ๋งอิ๋ง แอดเพ็ญก็สิไปนำอุ๋งอิ๋งนี่ละ มีโอกาสไปมาใกล้กันก็เจอกันโลดละเนาะ คันบ่ว่ารถมันเก่าแน่ก็ไปไกลบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ แอดเพ็ญนี่บ่เคยเบิ่งหมอลำจักเทื่อเด้ บาดนี้มาเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋ง ตั้งแต่เห็นน้องเข้ามาใหม่ๆ ก็เบิ่งแหน่บ่เบิ่งแหน่ ไปๆ มาๆ จับต้นชนปลายถืก ก็เลยว่า เออเนาะ เมื่อก่อนนี่แอดเพ็ญก็เคย ก็เฮ็ดยูทูบอยู่แล้ว ช่องนี้แอดเพ็ญเปิดแต่โดนแล้วเด้ แต่แอดเพ็ญเฮ็ดแล้วมันบ่ถึง 4,000 ก็คือยกเลิกไป แม่นบ่คะ ภายในปีนั้นๆ อันนี้คือตามกติกาของยูทูบ แต่ที่นี่แอดเพ็ญก็เลยมาเบิ่งบอสโจมีความใจกว้าง ผู้ใดสิเอาไปลงติ๊กต็อก ผู้ใดสิเอาไปจั่งใดแบบใด บอสโจก็บอกว่าให้เอาไปนำเสนอได้ แต่ให้เครดิตนำแน่นะคะ อันนี้คือสิ่งที่บอสโจเว้า ก็เลยเห็นตรงนี้ว่า เออ ลองเบิ่งอีกจักเทื่อกันนะ แอดเพ็ญเคยไปเว้าเรื่องอื่นๆ ตามมาเนาะ สิ่งที่ตามมาก็คือ แอดเพ็ญได้ไปสัมผัสใกล้ชิดแล้ว คนที่อยู่รอบข้างผู้ที่เฮาไปเว้าข่าวเพิ่นนั่น มีความรู้สึกแปลกๆ กับเฮาแหมค่ะ จักสิว่าจั่งใด คำว่าแปลกๆ รวมไว้เบิดโลดเนาะ เอ้า เฮาบ่ไปเว้าเรื่องอื่น เฮามาเว้าเรื่องนี้ แอดเพ็ญลงคลิปโดยส่วนใหญ่ 100 กว่า 200 อย่างหลายพันกว่า 2,000 ที่ลงมานี่นะคะ ในระยะเวลาที่แอดเพ็ญลง แอดเพ็ญลงแคปคลิปนี้ลงไป 2 มื้อที่ผ่านมาพี่น้อง แอดเพ็ญขีดพาดหัวข่าวว่า อุ๋งอิ๋งจะพาพ่อโจทำอะไร ซึ่งอยู่ในหั้นแอดเพนก็สิเว้าถึงว่า อีหล่าได้ไปรับรางวัล อีหล่าจะพาพ่อดังเนาะ แล้วอีหล่าสิพาพ่อเฮ็ดหยังอีก นี่คือหัวข้อของแอดเพน บาดนี้มีคนมาคอมเมนต์ มีคนเข้ามาเบิ่ง ตัวแอดเพนเช็คมื้อเช้านี้เนาะ 2 วันที่ผ่านมาเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้เด้อ ฝากเข้าไปกดติดตามเบิ่งแหน่ อุ๋งอิ๋งจะพาพ่อโจทำอะไรนะคะ มีคนเข้าเบิ่ง 19,743 ครั้ง มันยิ่งใหญ่สำหรับแอดเพน มันอาจจะบ่ยิ่งใหญ่สำหรับผู้อื่น ผู้เพิ่นช่องใหญ่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับของเฮานี่มันน้อยๆ มันละตื่นเต้นแฮงพี่น้อง บาดนี้มีคอมเมนต์ บาดนี้พี่น้อง คอมเมนต์เข้ามาอีก 100 กว่าคอมเมนต์แหม แอดเพนก็สิหยิบยกคอมเมนต์ที่อยู่ใกล้ๆ นี่แหละเนาะ หามาอ่านให้กันฟังจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ คอมเมนต์แรกเพิ่นละว่า คนที่โหวตให้อีหล่า คือคนที่ชื่นชอบอีหล่าเป็นส่วนหนึ่ง ยังสามารถคว้ารางวัลมาได้ นี่ยังบ่ทันได้รวมคนที่ชื่นชอบแต่บ่สะดวกที่สิโหวต ลาวว่าจั่งซี้ เพราะหนึ่งในหั้นก็คือลาวนั่นล่ะ ลาวบ่สะดวกที่สิโหวต ลาวว่า เพราะผมเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบน้องอุ๋งอิ๋งและเชียร์และให้กำลังใจน้องมาตลอด แต่ไม่สะดวกจะโหวต ขอให้อีหล่าได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินี้ด้วยเถิด ลาวก็ลุ้นอยู่พี่น้อง เห็นบ่คะ พลังเงียบอีกเยอะแยะ แม่นบ่คะ นี่ ห่าลางคนก็คอมเมนต์มาว่า พ่อพลังบวก บวกกับลูกพลังบวก มีแต่สิดังไปหน้าสุดๆ ว่าซั่นว่า อีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า ขอบคุณค่ะที่นำเทปเก่าพ่อลูกคุยกันมาให้ชม น่ารักค่ะ เนาะ เข้าไปเบิ่งเด้อค่ะเด้อ แอดเพนลงอีหยังแน่ พ่อลูกคู่บุญ ชอบช่องเพชรแสงตะวันค่ะ โอ้ย ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า <laughs> นะ อีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะว่า อีหล่าฮักพ่ออีหลี ฮักพ่อจริงๆ ถึงน้องจะดังแค่ไหน น้องก็ไม่มีวันทิ้งพ่อโจแน่นอน น้องคนดี คนกตัญญูรู้คุณ มีคุณธรรม จิตใจใสสะอาด ถูกต้องของเพิ่นบ่คะ ถูกอยู่เด้เนาะ น้องอุ๋งอิ๋ง มีวาจาสิทธิ์ คำพูดออกมาให้สิทธิ์ใคร สิทธิ์นั้นก็เกิดขึ้นจริงๆ ว่าซั่นว่า มีความจำเป็นเลิศ เพลงเก่าๆ เพลงใหม่ๆ น้องบันทึกความทรงจำดีเยี่ยม แม่นความเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่มีตั้งแต่พลังบวกนะคะ พลังบวกทั้งนั้นเลยเนาะ วาจาของนางศักดิ์สิทธิ์ลึกๆ มีอะไรอีกเยอะที่พวกเราไม่รู้ นางมีพรหมวิหารสี่ที่อยู่กับน้อง ดูเวลาน้องพูด ถ้าพูดเล่นสนุกเฮฮาไปตามประสาเด็ก แต่นางไม่โกหก ไม่โกหก FC สังเกตได้ ใจนางไม่อิจฉาใคร ไม่ว่าใคร นี่คือตัวนาง นี่คือคอมเมนต์ มีแต่คอมเมนต์ม่วนๆ หูพี่น้อง นี่คือคลิปที่แอดเพ็ญได้หลายที่สุดในชีวิตเลยว่าเถาะไป 19,743 ครั้ง ก็สิมีอีกคลิปหนึ่งอยู่พี่น้อง อุ๋งอิ๋งดังเพราะอะไร 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา อันนี้ก็คือกัน อันนี้มันบ่เห็นคอมเมนต์หลายคือจั่งอันนี้นะ แอดเพ็ญก็เก็บความดีใจไว้ลึกๆ อยู่ว่าได้ 13,000 คลิปนี้เด้อค่ะเด้อ คลิปก่อนนี่ 2 สัปดาห์ที่แล้วนี่คือ อุ๋งอิ๋งดังเพราะอะไร แอดเพ็ญก็ลงไป คนก็ไหลเบิ่ง ไหลเบิ่ง ไหลเบิ่ง เบิ่งแล้วนะ 13,882 ครั้ง แอดเพ็ญเช็คมื้อเช้านี้เนาะ อันนี้ก็คอมเมนต์มารัวๆ คือกัน แต่บ่หลายท่ออันนี้ เห็นมีอยู่ประมาณ 40-50 คอมเมนต์นี่ล่ะนะคะ แอดเพ็ญก็บ่ขออนุญาตยกมาเว้าให้ฟังนะเนาะ มันสิยาวเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็เป็นคอมเมนต์ที่บวกทั้งหมด แอดเพ็ญบ่ทันได้เจอคอมเมนต์ดราม่าใดๆ นะคะ หากคอมเมนต์ที่อาจจะเว้าเหมือนจะค้างคาอีหยังจักหน่อย แอดเพ็ญก็สิแก้ให้เป็นบวกทันทีนะคะ คลิปที่แอดเพ็ญฝากให้กดติดตามเบิ่งย้อนหลังให้แอดเพ็ญแหน่คือสองคลิปนี่ล่ะเด้อพี่น้องเด้อ อุ๋งอิ๋งจะพาพ่อโจทำอะไร แล้วก็อุ๋งอิ๋งดังเพราะอะไร เด้อพี่น้องเด้อ สองคลิปนี้แอดเพ็ญฝากเบิ่งย้อนหลังให้แหน่นะคะ แล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณสำหรับผู้ที่เข้ามาชมมื้อนี้นะคะ มาเบิ่งความตื่นเต้นของแอดเพ็ญนะคะ แล้วก็ขอให้เบิ่งย้อนหลังให้แอดเพ็ญนำนะคะ ฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ ช่องน้อยๆ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้อง FC น้องอุ๋งอิ๋งนำแน่เด้อพี่น้องเด้อนะคะ พิมพ์บ่ยากค่ะ พิมพ์คำว่าเพชรแสงตะวัน ABJ มันสิติดท้ายมาพร้อมเลยนะคะ กดติดตามนะคะ กดไลค์ท่านที่เข้ามาแล้วตอนนี้ ถ้ายังบ่ทันได้กดติดตาม กดไลค์ กดติดตาม กดไลค์ให้แอดเพ็ญนำแน่เด้อ ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ อยากให้หมู่ได้เห็นนำว่ายายอันนี้ลาวตื่นเต้นแฮง แชร์ให้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ อย่าลืมฝากเบิ่งย้อนหลัง โดยเฉพาะสองคลิปนี้ล่ะเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งง่ายๆ ว่าสิมีคนเบิ่งหลายๆ ดอก 19,000 มันสิ 1.9 หมื่น กับ 1.3 หมื่นเด้อพี่น้องเด้อ อุ๋งอิ๋งจะพาพ่อทำอะไร อุ๋งอิ๋งดังเพราะอะไร เด้อพี่น้องเด้อ สองคลิปนี้ โอ้ย จั่งใดก็เบิ่งให้ซุคลิปนั่นล่ะ แอดเพ็ญจะขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูง เพราะแอดเพ็ญยังบ่ได้ผ่าน 4,000 ชั่วโมงแหมพี่น้อง คันแม่นผ่านเด้อ แอดเพ็ญก็ยังเว้าไว้คือเก่า ว่าแอดเพ็ญถ้าได้เงินจากยูทูบ 10% ก้อนแรก แอดเพ็ญจะไปให้อีหล่า แม่นอีหล่าจะเอาไปซื้อขนม ข้าวต้มขนมซื้อหยังก็ซ่าง ได้น้อยได้หลาย แอดเพ็ญก็จะให้น้องนะคะ เอา ผู้ใดเข้ามาก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ นะคะ มันก็สิโดน เอา จั่งใดก็อย่าลืมเข้าไปเข้ากลุ่มปิดให้เพิ่น ให้บอสโจนำเด้อค่ะเด้อ เพจ เข้าไปในช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้เพิ่นยังเอิ้นว่าออนทัวร์ ออนทัวร์กรุงเทพฯ เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เป็นมื้อที่สองแล้วเนาะ จั่งใดก็เข้าไปเบิ่งหน้าเวทีบ่ได้ ก็ให้ไปเบิ่ง ให้เข้ากลุ่มปิดนะคะ 99 บาทต่อวัน อยากจะเหมาก็ทักทายไปที่เพจเลยนะคะ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ